สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้ก็เลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกหนักขนาดพี่น้อง พี่น้อง ทางก็ยาก ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้พี่น้อง มาหาเบิ่งเห็ดพี่น้อง หม่องเก่า สิมีบ่พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกพี่น้อง คือฝนสิตกอีกพี่น้อง ไปไสบ่ได้เลยพี่น้อง ฝนตก ย่างเบิ่งเห็ดพี่น้อง เห็นเลยพี่น้อง แนมไกลก็เห็นเลย โอ้ พี่น้อง น้ำท่วม น้ำป้าหลายขนาดพี่น้อง น้ำเป็นหนอง ฝนตกหนักพี่น้อง โต เจอแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง เจอได้เห็ด เห็ดละโงกบ่อนเก่าพี่น้อง เคยได้ตลอดพี่น้อง หม่องนี้ นี่พี่น้อง หาแนมไปก็เห็นอยู่เลยพี่น้อง สามสี่ดอกพุ้น ดอกแรกพี่น้อง แหกหมาน ไข่เป็นไข่พี่น้อง เห็ดละโงก เอาก่อนพี่น้อง เอาแบบนี้ก็ได้พี่น้อง แต่ตัดตีนเอา นี่พี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง ดอกไข่พี่น้อง สิตัดตีนก่อนพี่น้อง มาผู้เดียว เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดละโงกคือกันพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย หักซ้ำพี่น้อง ยางมันเป็นยาง เออ เห็ดกะแป้งพี่น้อง เห็ดกะแป้ง อันนี้ก็แม่นพี่น้อง เห็ดกะแป้ง สิเอามีดจิ้มเอาพี่น้อง จิ้มเอา จิ้มเอา เห็ดกะแป้ง บักดอกบักใหญ่พี่น้อง ได้สามดอก อันก็แม่นพี่น้อง นี่เห็ดหยัง เห็ดกะแป้งอีกสงสัย แม่นเลยพี่น้อง จิ้มเอาแบบนี้เลย จิ้มเอา น่าพี่น้อง ว้า ดอกบักใหญ่นะ เห็ดกะแป้ง หอมพี่น้อง หอมหอม หอมนี่ นี่พี่น้อง เอาเดียวได้แล้ว สี่ดอก พอปิ้งกินก็แซ่บพี่น้อง สิลองเบิ่งพี่น้อง หากันต่อพี่น้องบัดนี้ ไปหากันต่อ แน่เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ตาดีได้ ตาใบ้เสียเหรอ ผู้เห็นอยู่ใน เสือก็อยู่ในนี่พี่น้อง เลาะต่อพี่น้อง ต่อ เลาะไปต่อ สิเจอบ่พี่น้อง นี่ก็ป่าเห็ดพี่น้อง เมื่อวานบ่ออก วานนี่ มื้อนี้อาจจะออกก็ได้พี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง หาสวนกันพี่น้อง ใครเห็นเอิ้นบอกก็ได้พี่น้อง คันเห็นเอิ้นบอกแน่ เสียงนกเขาพี่น้อง เขานี่ โพนปวกอะไรก็ เสียงนกเขา เขาดีอยู่นะ นี่ก็ป่าเห็ดพี่น้อง เจอบ่ เขาพอดี มันคือเจอแถวนี้พี่น้อง เกิดอยู่บ่แถวนี้พี่น้อง นั่น มีเสียงรถมาก็ยันมีคนมาเห็ดคือกันพี่น้อง เจออยู่บ่ เงียบ บ่เห็นพี่น้อง หาใหม่อีก หามันใหม่อีกพี่น้อง กกข้าวเม็กพี่น้อง เกิดดีเลยพี่น้อง กินกับลาบเป็นหยังพี่น้อง กกข้าวเม็ก สองกกพี่น้อง มาหาเบิ่งแถวนี้พี่น้อง เคยออก ลุ้นๆ นำกันพี่น้อง สิได้บ่ บางทีก็ใบไม้ปกพี่น้อง ต้องตาดีนำจั่งเห็น บ่เห็นพี่น้อง บ่เห็น หาเลาะเบิ่งป่าแถวนี้พี่น้อง สิมีบ่ป่านี่นะ นี่พี่น้อง เห็ดอีหยังนี่ เห็ดปวกบ่ เห็ดหยังพี่น้อง ก็บ่ฮู้กันพี่น้อง เห็ดอันนี้ โอ้ พี่น้องนี่เห็ด จักเห็ดหยัง หลายอยู่พี่น้อง จักเห็ดอีหยัง แข็งๆ พี่น้อง เอาลองเบิ่ง บ่เคยเห็นจักเทื่อ เห็ดมันเป็นเห็ดเบื่อบ่พี่น้อง เห็ดดินพี่น้อง เออ เห็ดน้ำผึ้ง เจอแล้วพี่น้องนี่ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ เห็ดสองดอกแล้วพี่น้อง บางเทื่อก็เห็ดไข่พี่น้อง ก้านใหญ่ๆ นี่พี่น้อง แล้วก็แม่นพี่น้อง เรียงก็รับทราบอยู่พี่น้อง นี่เจอแล้ว เห็ด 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 เห็ดพี่น้อง ก็จีบเอาเลย สงสัยเห็ดกินได้อยู่พี่น้อง ก้านใหญ่ กลิ่นหอมพี่น้อง คือเห็ดไข่พี่น้อง พี่น้อง เอาจีบเอาเลย เฮ้ย จีบเอาแบบเลยพี่น้อง จีบเอาเลย ไปถามเพิ่นอีกก่อนบาดหนึ่ง กินได้บ่ มั่นใจพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดก้านใหญ่ พี่น้อง คือเห็ดไข่ หาต่อพี่น้องมา มาเลาะเบิ่งป่าแถวนี้พี่น้อง บ่แม่นกกหวายบ่พี่น้องตัวนี้ เลาะไปอีกตัวนี้ จักว่ามีป่าพี่น้อง เอามาเลาะป่าตัวนี้พี่น้อง สิมีบ่ ป่าทางนี้พี่น้อง ป่าเบื้องนี้ยังบ่เคยเลาะจักเทื่อพี่น้อง แถวเฮือนพี่น้อง เบื้องนี้ เลาะเบิ่งเนี่ย เลาะเบิ่งพี่น้อง โอ้ย คือว่าสิหมดเลยพี่น้อง เลาะเบิ่งแถวนี้พี่น้อง สิมีบ่ บรรยากาศได้เรื่องพี่น้อง บรรยากาศสวยงามพี่น้อง เสียงนกพี่น้อง เอาพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งเห็ดหลายเติบพี่น้อง ก็ได้พอปิ้งตอนเช้าพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ลุงป้าน้าอาวที่เข้ามาเบิ่งช่องเต้เต้ สะหวันนะเขตพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี